สวัสดีครับผมบีโกดเอเคบอมบีนะครับซึ่งเราอยู่กันในเกม ABA กันอีกแล้วนะซึ่งวันนี้พี่จะมาเล่น Raikage หรืออีกชื่อนึงก็คือนินจาที่เร็วที่สุดในเรื่องหรือเปล่านะหรือก็รู้จักกันในอีกนามนึงก็คือชายผู้ที่ไป NTR เมียชาวบ้านนะทั้งที่พี่เกไม่เคยไปทำอะไรเลยนะแต่ว่าก็โผล่อยู่ทุกที่นะแต่ก็ข้ามเรื่องนั้นไปแล้วกันนะ <laughs> ก็มาดู skill กันเลยดีกว่านะ skill หนึ่ง วิสแกปโอเคไม่โดนโอเคไวท์กริสวิสแกปอะไรนี่ skill หนึ่งเป็นแบบนี้แล้วก็ลากทาถูทาถูนะแล้วก็จับโหกโหกนะเอาต่อไปก็ skill ช่างเรื่องภาษาอังกฤษมันแล้วกันนะพี่จะไม่อ่านแล้ว โอเคนะ skill สอง เฮ้ยดูมันคอมโบง่ายนะ skill เนี้ยแบบเหมือนต่อได้คือคอมโบอะเดี๋ยวลองดู skill สาม เอ้ยนี่มันท่าที่ใช้ประสานกับคิลเลอร์บีป่ะเนี่ยใช่ป่ะ skill สี่จะเป็น skill buff มันจะ buff damage buff การตีเร็วแล้วก็ buff วิ่งด้วย buff dash ด้วยโอ้ เวอร์ skill buff ที่โคตรจะเฟี้ยวเหมือนกับยังกับเปิดโหมดนะเดี๋ยวก็ เฮ้ยมันอยู่นานจัง ที่โคตรนานเลย มา ก็ขออนุญาตเปิดโหมดร่างสองเลยนะกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ไปดูที่ skill หนึ่งเลยดีกว่า นี่เลย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค skill สอง อู้ โดดไป เอ้ยต่อคอมโบได้ด้วยใช่ป่ะ skill นี้เยสเยสเยสโคตรเอาโคตรเอามาดูที่ skill สามดีกว่า นี่ โอ้เฟี้ยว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 เอฟเฟกต์มันเฟี้ยวเฟี้ยวมา skill สุดท้าย skill สี่ นี่โยกหมุนอุ้ย จับเวียง นะอ๋อใช่พี่ลืมบอกเรื่อง skill break guard ไปใช่ไหมก็ skill break guard ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะมีของอะไรครั้งนี้นี่มันน้อยมากเหมือนจะมีแค่ ท่าเดียวป่ะต่อล่าง นี่ skill หนึ่งก็คือบัก break guard นะสำหรับ ล่างโหมดนะเดี๋ยวรอ ล่างปกตินะ ร่างปกตินี่ก็จะเป็น skill 3ในการใช้ break guard นะ ส่วน skill อื่นก็ไม่ได้ break guard ถือว่ามีน้อยมากๆนะสำหรับ skill break guard ของ อะไรครั้งนี้นะเดี๋ยวเราก็ ไปดูกันในการเล่นจริงเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ฝึกคอมโบพี่ไม่ได้ดูคอมโบอะไรทั้งนั้นนะก็ไปเล่นสดเลยอยากจะรู้จริงๆว่าเป็นยังไงนะ มาแล้ว บอกเลย Raikage ผู้นี้จะไล่เสริงตูดเด็กนะน้องๆนะอุ้ยรุ่ม อุ้ยอุ้ยกัดไม่แตกเหรอ หลบก่อนหลบก่อนเข้าค่อยเข้าไปทีหลังก็ยังได้ อะ เอาวับวับจบแล้วที่เป็นโอ้ได้ฉายาว่าความไวนะครับ <laughs> ว่า โอเคโอเคโอเคสุดยอด สุดยอด แค่โดนต่อยเท่านั้น ท่านก็แทบจะตายไปแล้ว โอ้ยพี่ชาย ให้ผม นี่ไง เฮ้ยโดน warp โดน chamber ผมโดน chamber ครับ พี่ชาย โดดออกมาก่อน นี่ไง นี่ skill หนึ่ง บอกเลยว่า warp จริงๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> สุดยอดตัวละคร ก็ถึงกับพิมพ์เลย ตัวมันแบบตัวสตรีนไม่บอกเลยว่าตัวเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรเนี่ย ได้แล้วนะ ได้แล้วเกือบตายพี่บอกเลยนะ โอ้แต่พี่คอมโบผิด นี่ไง โอ้ นี่ไง เฮ้ย Raikage ตัวโกง แต่พี่ไม่ค่อยเห็นใครเล่น Raikage เท่าไหร่ไม่รูปไม่หล่อ แต่หัวผมมาตรฐาน บอกเลยนะครับ นี่โดดใส่พี่จำท่าไม่ได้แล้วอ่ะ นี่ โอ้ท่าเป็นอย่างนี้นี่ โอ้ นี่ไง ตุ้มตาย <laughs> พี่ขอแค่พี่ต่อยขอแค่พี่ต่อยโดนทีเดียวพี่แค่ใช้ skill หนึ่ง skill สอง skill สามจบ <laughs> ต่อยแค่หมัดเดียวตัวเนี้ยบอกเลยขอแค่หมัดเดียว มาแล้วเจอกับเวจิโตเวจิโต เวจิโตครับเวจิโตเวจิโตมันมี skill อะไรแล้วบ้างนะเฮ้ย นี่ไง โอ้ท่านี้มันเปลี่ยนกันหรือเปล่า แต่ไม่รู้แต่ตอนนี้เราได้แล้ว น่าจะตายแล้วปะ เฮ้ย อ๋อ ไหนเกิดเลยเกิดเลยเกมนี้มันเกิดเลยมันปล่อยมันเกิดเลยแล้วอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นั่น นี่ปาดอะไร นี่ไงปาดไปทีนึงขอปาดคืนนะครับ หรือเป็นเพราะว่าพี่เดินถอยหลังว่ามันเลยแบบว่าไอ้นั้น เฮ้ย skill ตามเหรอ โอ้พี่ไม่เคยเล่นเวจิโต้เลยเนี่ย เฮ้ยปาดกลางอากาศอย่างนี้มันหยาบเกินกันไปแล้วนะ ขอลากถูทาถูทาถู นี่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  นี่ ตายเลยหรือเปล่าตุ้ม โอเคคอมโบ มันง่ายจริงๆนะ บอกเลยตัวละครตัวนี้ แต่มี boost อีกมี boost อีก boost ความเร็ว โดนเตะ โดนเตะอิวเลย ขอร้องขอร้องอย่าโดน พลิกกลับโอ้หลบได้อ้าวโอเคก็จะได้กัดแตกละ โอ้แย่แล้วนะ ตอนนี้เขารอตั้งรับอย่างเดียวละ ทั่วเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่เลยนะครับโอ้ย นี่ไง โอ้ปาดมายังหลังเลยเกอ โอ้โห คือจะโดนสวนแล้วตอนเนี้ย โอเคโอเคตอนนี้โดนสวนแล้วตั้งใจเล่นหน่อยตั้งใจเล่นหน่อย นี่ไง ปาดคนละทีไหม ปาดคนละทีไหมล่ะ โอ้โห ตายแล้วปะตาย การันตีตายเนี่ย damage มันเวอร์จัดๆเลยว่ะ เราอยากกักโหมดพอบอกแค่นั้นแหละ โอ้ยพี่จะกระโดดงัดอ่ะพี่คิดดิพี่คิดว่ามันเป็นอะไรไม่โชว์ได้แล้วที่เราทำได้ โอเค อ่ะ ชนะเฉย